แต่สุดท้าย ฉันก็มีฉันเองและฝันที่ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ให้กระจกสะท้อนให้ย้อนเห็นข้างในนี่แหละเส้นชัยนี่แหละฉัน I am proud of myself. I am proud of my life. ไม่ว่าโลกจะเหวี่ยงหรือฉันจะต้องเสี่ยงจะเป็นฉันที่มั่นใจ I am proud ให้ตัวฉันได้เป็นฉันสู่วันนั้นที่ใฝ่ฝันคือวันที่ฉันภูมิใจ
Well, make some noise to the manager of Miss Trans Thailand twenty twenty-five. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งกับคุณโซมอนครับ สวัสดีครับ คุณโซมอนครับ โอ้โห วันนี้มาด้วยความมั่นใจ
ค่ะ
แล้วก็ความยินดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ที่วันนี้เนี่ยนะฮะต้องก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะที่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการกองประกวด Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกแรกเลยคือต้องขอขอบคุณพี่หนิงพี่มนต์นะคะ ที่เล็งเห็นถึงความมั่นใจที่จะให้โซมอนได้เป็นผู้จัดการกอง แล้วก็โซมอนจะทำให้เต็มที่ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
โอ้โห บทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้จัดการกองประกวดครับ
ค่ะ
ปีนี้คุณโซมอนเตรียมอะไรที่จะมาเป็นเหมือน mentor ด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะที่จะมาให้คำแนะนำน้องๆ ผู้เข้าประกวดทั้งหมด สามสิบเจ็ด ท่านตัวแทน สามสิบเจ็ด จังหวัดครับ
อย่างที่บอกนะคะ Iconic คือต้องการ trans ที่มีความเป็น iconic จริง ๆ อย่างเช่นโซมอนในวันนี้ก็เป็น iconic หนึ่งคนที่สามารถเป็นรูปธรรมให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนนั้นสามารถอยากจะทำตามความฝันได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะ ขอให้สาวงามทุกคนมีความมั่นใจและกล้าที่แสดงตัวตนตัวเองอย่างชัดเจน นั่นเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อืม ครับ Be iconic
ใช่ค่ะ
Be inspiration
เวอร์ชัน
เหมือนกันกับคอนเซปต์ของการจัดการประกวดในปีนี้เลย
ใช่ค่ะพี่ซีเก
และคุณโซมอนจะคอยเป็นเหมือนกับ mentor ที่คอยประคองคอยให้คำแนะนำให้น้องๆ
ใช่ค่ะ
ทุกคนได้มีความมั่นใจและ be iconic be yourself and be the inspiration ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ซีเก
นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับคุณโซมอนครับ อยากจะฝากอะไรถึงผู้เข้าประกวด ตอนนี้ที่กำลังจะกลายเป็นลูกสาวของคุณโซมอนทั้งหมด สามสิบเจ็ด ท่านนี้ครับผมเชิญครับ
สิ่งหนึ่งที่โซมอนอยากจะฝากนะก็คือหมุดหมายและเป้าหมายสำคัญในการเป็น MissTransThailand นั่นก็คือขับเคลื่อนสังคมและมีจิตสาธารณะที่ชัดเจนต่อองค์กร ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะใครจะเป็น MissTransThailand ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโซมอน ชาลีนารุ่งเรืองครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้จัดการกองประกวด Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ ขอให้คุณโซมอนยังคงอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับ และขอเรียนเชิญผู้บริหารครับผู้